สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะพบกันในคลิปแบบ Random นะจ๊ะคลิปนี้นะอามา วันนี้แม่หมอมาพร้อมกับไพ่สำรับนี้นะคะในหัวข้อที่ว่าคุณมีผล คุณมีผลต่อจิตใจเขาแค่ไหนเออถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อ่ะก่อนอื่นนะคะคำใบ้เนาะ คำใบ้แม่หมอขอเช็คพลังงานก่อนว่า คุณและเขานะคะสถานะไหนกันนะ คุณกับคนที่คุณมาถามถึงนะคะ สถานะเป็นไป รูปแบบไหนขนาดไหนกันแล้วนะคะ ขอห้าใบค่ะ คำใบ้คุณและเขานะคะสถานะ เป็นประมาณไหนกันแล้ว อ่ะใบแรกนะคะหนึ่งดาบ ใบที่สองหกเหรียญ อัศวินดาบหนึ่งถ้วยว้าวโอเคเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็คนคนนี้นะคะอาจเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่คุณเคยขอเคยขอพรขอให้ได้พบได้เจอกับเขาคนนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็คือมามามาเจอกันด้วยแรงอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเพิ่งจะเริ่มต้นทำความรู้จักกันค่ะ เป็น เป็นเป็นอะไรที่รวดเร็วมากเป็นอะไรที่รวดเร็วพอแบบเห็นหน้าปุ๊บอะคุยกันรู้จักกันแล้วก็คือแบบเหมือนเหมือนรู้จักกันแบบรวดเร็วมากเออบางบางคนในที่นี้อาจมีความคิดที่แบบว่าเพิ่งเจอกันก็จริงแต่ว่าเหมือนกันรู้จักกันมานานมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้แก่กันอะไรอย่างนี้เนอะในช่วงเนี้ยเอ่ออาจจะยังไม่ได้ คืบหน้าสักเท่าไหร่อาจจะยังไม่ได้เป็นในสถานะที่แบบว่าเป็นแฟนกันหรืออะไรกันเงี้ยมันมันเป็นมันเป็นอยู่ในอยู่ในระดับแบบเริ่มต้นอะไรเงี้ยที่แบบว่าเพิ่งเพิ่งจะมารู้จักกันแล้วก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเหมือนยังไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเร็วเออความสัมพันธ์มันเร็วอะไรแบบเนี้ยเอออ่ะ ทีนี้มาดูถ้าคุณมีผลต่อจิตใจเขาแค่ไหนนะคะ อ่ะแม่หมอขออีกห้าใบค่ะเข้าคำถามเลยค่ะ คุณมีผลต่อจิตใจเขาแค่ไหน อ่ะใบแรกนะคะ Four of Swords นะคะสี่ดาบ อืม คือจะบอกว่ามีผลนะมีผลมากๆเลยจริงๆคุณคือความสุขของเขาคุณคือคือเขาหวงคุณนะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาหวงคุณ เออเขาไม่อยากให้คุณเหมือนแบบว่าไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนอกจากเขาอะไรเงี้ยเออในในในรูปแบบในรูปแบบที่แบบว่ามากเกินเพื่อนอะไรเงี้ยเออนั่นแหละค่ะไม่อยากให้คุณมองใครแบบอยากให้คุณมีแค่เขาอะไรแบบนี้คนเดียวเออแล้วเขาจะหวงจะหวงคุณมากถ้าเห็นคุณเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าไปสนิทกับใครหรือว่าไปคุยกับใครที่แบบไม่ใช่เขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นโรคจิตนะไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าเออหวงจะแบบไม่ลืมหูลืมตาหวงไปหมดหวงแม้กระทั่งเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นแต่หวงหวงในลักษณะที่ว่าถ้ามีใครเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วแล้วทำความรู้จักคุณในเชิงที่แบบว่า ในเชิงเกินเลยในเชิงที่มากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบเขาจะแบบหวงออกการหวงคุณทันทีอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบแบบมีอาการโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยว่าคุณมีผลต่อจิตใจเขาทำให้เขาหวั่นไหวได้ทำให้เขากลัวได้กลัวจะสูญเสียคุณไปทำให้เขาเนี่ยนะคะมีอารมณ์แบบต่างๆพลุกพล่านขึ้นมาได้อะไรเงี้ยอารมณ์ต่างๆพลุกพล่านก็คือหมายถึงว่าทำให้เขาสามารถแบบส่งส่งผลที่แบบทำให้เขาโกรธอะไรแบบนี้ได้เออนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าคุณมีผลต่อจิตใจเขามากเลยจ้าอ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะชาว Random นี่นะอ่ะฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างถ้าคอมเมนต์นะ ว่าตรงไม่ตรงอย่างไรส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็เหมือนเดิมจะทักเข้ามาหาแม่หมอได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยแล้วก็มาพูดมาคุยกันได้จากวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย